ไปแค่นั้น
สวัสดีครับ
ครับเอาตักมา
ถ่ายรูปกับกล่องกันเอาไว้ของเบื่อเบื่อ
ตัก
โอ้ก็เจ้าสิเตือนนะคือมุ่งกันหลาย
เฮ็ดจังไดเอาครับนี่
ตอนแล้ว เอาพอแล้วพอแล้ว เนี่ย เอาเรียกเอาเรื่องของผู้ใดบ้านนี่
ไปเอาไปปล่อย
ต้อง เคยเห็นบ่เคยเห็นบ่เขาเจ้าคือได้ปูไรเนี่ยเห็นบ่เขาเจ้าคือได้ปูไรเนี่ย เขาเจ้าไปสอนมาใส่ถามกันนะไปถามมา
เจ้าไปสอนมาแต่ในน้ำครับ
โอ้ยหูอยู่อาจารย์
ไปถามพ่อข่อย ไปถามพ่อไป
มีแต่รุ่นนี้ครับพี่น้องสวยๆเลย
พ่อ สัมผัส
โอ้ยเจ๊บ่มีพี่น้องแจ้งได้หลายก็มีนะ
ที่อาไปจะน้ำมันพี่น้องตัก
เอาไปปล่อยบ่อเฮาเอาไปปล่อยบ่อเอาไปปล่อยบ่อ เอาไปปล่อยบ่อ
บ่
เอาไปปล่อยบ่อ
บ่ปล่อยไปถ้ากิน
เอาไปปล่อยบ่อ
บ่ปล่อยสิไปถ้าเลี้ยง
ก็ไปปล่อยบ่อแหม่
ไว้ถ้าเลี้ยงปล่อยบ่ยังบ่ปล่อยยังบ่ปล่อย
ปลาเอาตะปู
เจ้าสอน
เอาแต่เอากระเจ้าก็สอนดิ
เจ้าตึกยังไงยังไงตะกี้
ว่างจัก
เบิ่งแน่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 คือ เบิ่งแน่ห้วย
เออดวงคู่นั่นบ่หน่อยเด้นั่น
ปูเฮ้ยปู ปูเฮ้ย
มันมีแม่งยังอยู่ดิ ยัง
ตัวมันไหน
มันเอาไปแล้วมันก็ไปตายอยู่หน้า
ยัง
นี่คือมีดอกอ่อน นี่คือมีมันแข็ง
แห้งยันพาหมูไปไปที่แรกได้บ่เนาะวะ
ถ้ามีก็พากันกินปันได้บุขี่ออกดากเป็นอีปูเวิดพุ่นละ
กายมันหนีบบ่
มันต้องห้องวางได้กับคอนปูนี่
ลงไปอยู่ให้พ่อกินเขาวก่อนจังไปไปข้าวเดียวแม่เสียวอีปูอ่อนเรียกออกไปปล่อยมันสิตาย
ไป
ข้าวเดียวบ่โดนพ่อ
นี่ไหมตัวนี้ไหม อืม
ตัวนี้มันกล้ามอ่อนบ่เอามันนั่นนี่ มันตายแหมกระดองมันบ่ทันแข็งแหม
มันกระถอด
มันยังนิ่มๆอยู่บางตัวกระดองมันยังนิ่ม
คลิปนี้ ครับผมคลิปนี้สำหรับไปที่มาอีปูกระสร้างนะครับผมโมมักสวัสดีครับ
<laughs>